ครับ เลื่อนยาวเลยครับ ปล่อยไปเลย โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นของการเก็บงานครับ นะครับ ช่างเก็บงานแล้วครับผม นะครับ เราพ่นสีเลย มาเก็บพ่นสีที่หน้างานอีกรอบนึง พร้อมลม นะครับ เก็บงานทำสีแล้วครับ ก่อนที่ผู้รับเหมาใหญ่จะมา มืดตึ๊บเลย นี่ งานแล้วครับนี่ พ่นเอานะครับ เนียนกว่าสวยกว่าด้วย สวยกว่าทาสีเยอะเลย ส่วนในตัวของรางเดี๋ยว รอดูฝนก่อนครับ ช่วงนี้ฝนตก เดี๋ยวรอดูฝนก่อนเดี๋ยวในส่วนของรางเดี๋ยว มาถ่ายให้ดูอีกทีว่ารางเนี่ยเราจะทำแบบไหน เพราะตรงนี้มีปัญหาน้ำขังเดี๋ยวว่าถ้าทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่าพอทำออกมาปุ๊บรางทำเสร็จเรียบร้อยมันจะออกมาตามประมาณไหนนะครับ นี่ช่างเก็บงานแล้วครับผม พ่นนะ เนียน โอ้ เนียนครับนี่ครับทราย ทรายกับปูนอยู่ในร่มแล้วปูน ตัวนี้เอามาทิ้งไว้เดี๋ยวมาเทรางครับ ประตูของลูกค้าเจ้านี้กว้างอยู่4 เมตร 10ครับผมสูงอยู่170นี่ครับ เครื่องคล่องมาก ขอบอกเลย ประตูเหล็กด้วยน้ำหนักของประตูเหล็กเองก็หนักครับ แต่ว่าเราจัดการให้เรียบร้อย ลื่นปื๊ดครับลื่นปื๊ด นี่ครับเห็นกันเลย สบายสบายนะครับเลื่อน โอ้โห ไปเองอะ ครับ ล็อกเลย ไปบาย ครับ เลื่อนยาวเลยครับปล่อยไปเลย
โอเค ครับปิด ลื่นปื๊ดครับ ปล่อยเลย โอ้ครับ ไม่มีปัญหาเรื่องล้อติดขัดครับนี่ ก็หมั่นตรวจเช็ค ชุดล้อครับ หยอดน้ำยา โซนงโซเน็กจระบีน้ำมันครับหมั่นเช็คลูกปืนครับ ความลื่นมันก็จะอยู่กับเราคงทนนานครับ
ครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับประตูตอนนี้เราเทปูนด้านล่างเรียบร้อยแต่ว่าตรงนี้ไอ้ นี่นะครับ จากปัญหาที่ ถนนด้านนอกสูงกว่าด้านในนี่ ทำรางใหม่ นี่ครับ นี่นะครับรางชุดนี้นะครับ ในบ้านจะเตี้ยกว่า แต่ตัวรางจะสูงกว่าของถนน พอสูงกว่าถนนเวลา ไหลลงตรงนี้ลงท่อระบายน้ำหน้าบ้านเห็นไหมครับเนี่ย ระยะที่สูงขึ้นนะครับ จะเป็นเขื่อนเป็นแดมเป็นเขื่อนกั้นไม่ให้น้ำเข้าบ้านในเคสเดิมที่ลูกค้าเจออยู่ อันนี้ครับน้ำก็จะลงฝั่งนู้นอัตโนมัติตอนนี้ตัดปัญหาเรื่องน้ำเข้าบ้าน อยู่รางแช่รางประตูได้เลย 100% นะครับแล้วมาดูในบ้านกันว่าในบ้าน ก็จะเป็นหลังเต่าสูงแบบนี้ เดี๋ยวความจริงต้องดึง slope แต่ว่าดึง slope ลูกค้าจะเทขึ้น5 เซน5 เซนก็ประมาณขึ้นมาอีกประมาณนี้ผมว่ามันก็จะโอเคความจริงดึง slope ต้องดึงให้ไกลกว่านี้แต่ว่าถ้าลูกค้าเทปุ๊บเดี๋ยว เอาอย่างนี้ดีกว่าจะง่ายกว่าพอเทปุ๊บมาชนตรงนี้แล้วก็ดึงให้ช่างดึง slope น้ำจากฝั่งนู้น น้ำจากฝั่งนู้น ตรงนี้เวลาฝนตกก็ น้ำไม่ต้องมาขังละไหลลงนู้นหมดเลย อันนี้ครับ นี่เราก็เทปูนเรียบร้อยรับรางหมดแล้วทุกอย่าง อันนี้ก็รอแค่ปูนเซ็ตตัว ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็รอให้ปูนเซ็ตตัวแห้ง นะครับ นี่ครับ เซ็ตตัวแห้งแล้วก็ใช้งาน โอเคเลยครับผม นี่ครับใช้งานตัดปัญหาเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับผมตัดปัญหาเลยครับ ตัวบ้านนี่ครับ ประตูใหม่รางใหม่ กับถนนที่สูงกว่าถนน ตัดปัญหาเรื่องน้ำเข้าบ้านแล้ว ครับนี่ครับโอเคครับผม สวัสดีครับ